ตอนที่358วันเกิดของหลินหร่วน เมื่อหลินหร่วนได้ยินเสียงของหลินหานนางจึงรีบลืมตาขึ้นมาทันใดพบว่าบัดนี้ท้องนภามืดมิดแล้วหลินซิ่วเหตุใดเจ้าถึงไม่ปลุกข้าเล่า หลินซิ่วเกาศีรษะในขณะที่นางกำลังจะอ้าปากบอกว่าบุรุษที่เคยซื้อต้นกล้าสตรอเบอรี่กับท่านพี่ไม่ให้ปลุกทว่าหลินหานกลับชิงเอ่ยขึ้นมาก่อนว่ารีบลุกขึ้นเถิดประเดี๋ยวจะไม่สบาย หลังจากหลินหร่วนได้หลับแล้วนางรู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้นมากโข ดังนั้นนางจึงลุกขึ้นยืนแล้วตบฝุ่นบนร่างกายออกจากนั้นก็เอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าอากาศร้อนเพียงนี้ได้นอนริมแม่น้ำรู้สึกสบายยิ่งนัก หลังจากเอ่ยจบนางจึงก้มหน้ามองหลินซิ่วพลางเอ่ยถามว่าบัดนี้กลับบ้านได้แล้วใช่หรือไม่ เมื่อครู่หลินซิ่วถูกหลินหานเอ่ยขัด ดังนั้นนางจึงลืมเรื่องที่ตนเองจะเอ่ยในทันใด นางรีบจูงมือพาหลินหร่วนกลับบ้านพร้อมด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่เดินหลินหร่วนหันหน้าไปเอ่ยถามหลินหานว่าพวกเจ้ากำลังปกปิดเรื่องอันใดต่อข้ากันแน่ หากต้องการทราบสถานการณ์ภายในบ้านไม่ใช่เรื่องยากอันใดสำหรับหลินหร่วนเพียงแค่นางใช้พลังวิเศษก็สามารถทราบได้ทั้งหมดแล้วทว่านางไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะนางเคารพความเป็นส่วนตัวของคนในครอบครัวและเพื่อถนอมน้ำใจของพวกเขาด้วย หลินหานพยายามปั้นหน้าพอถึงบ้านเจ้าก็จะทราบเองนั่นแหละ หลินหร่วนเผยรอยยิ้มออกมาพลางเอื้อมมือไปเคาะศีรษะของเขาทำตัวพิลึกพิลั่นเรียนที่เมืองชิงโจวเป็นอย่างไรบ้างเรียนเข้าใจหรือไม่ เช้าวันที่สองหลังจากหลินหานย้ายไปอยู่ในเมืองชิงโจวอาจารย์ฉีก็ได้จัดแจงเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเอาไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ที่สอนเขาว่ากันว่ามีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก หลินหานพยักหน้ารับแรกเริ่มอาจจะยากสักหน่อยแต่อีกไม่นานคงตามคนอื่นๆได้ทัน หลินหร่วนยื่นมือไปลูบศีรษะของเขาเจ้าก็อย่าบังคับตนเองจนเกินไปละ แม้เขาจะบอกว่าทำได้แต่หลินหร่วนทราบดีว่าในช่วงเวลาครึ่งเดือนหากอยากศึกษาตามคนอื่นๆให้ทันไม่ใช่เรื่องง่าย ช่วงนี้เจ้าเด็กนี่คงต้องลำบากไม่น้อยเป็นแน่ถึงได้ซูบผอมลงไม่น้อย พี่น้องทั้งสามคนเดินไปพลางสนทนากันไปพลาง ในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงบ้าน พอเดินเข้ามาในประตูใหญ่หลินหร่วนเห็นโคมไฟห้อยอยู่เต็มลานบ้านลานบ้านสว่างไสวไปทั่วบริเวณบัดนี้กลางลานบ้านมีโต๊ะตัวใหญ่ตั้งอยู่หนึ่งตัวอาหารและเครื่องดื่มที่อยู่บนโต๊ะล้วนเป็นของที่หลินหร่วนชอบกินทั้งสิ้น หลินหร่วนไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าใดนักที่พวกเขาทำตัวพิลึกพิลั่นก็เพื่อต้องการทำอาหารให้นางกินอย่างนั้นหรือ หลินซิ่ววิ่งเข้าไปในห้องตนเองจากนั้นก็ถือกล่องของขวัญออกมาก่อนจะยิ้มโชว์ฟันขาวท่านพี่สุขสันต์วันเกิดขอให้ท่านพี่มีแต่ความรุ่งโรจน์ตลอดไปนี่เป็นของขวัญของข้าท่านรีบเปิดดูเร็วเข้าว่าชอบหรือไม่ วันนี้เป็นวันเกิดของนางอย่างนั้นหรือ หลินหร่วนไม่คิดมากอีกต่อไปนางเอื้อมมือไปรับกล่องใบเล็กมาจากหลินซิ่วเมื่อเปิดออกดูด้านในเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยพร้อมลายปักดอกกล้วยไหมและด้านข้างยังปักตัวอักษรเอาไว้ด้วยว่ามอบให้พี่สาวที่ดีที่สุดในโลก หลินซิ่วเอ่ยถามด้วยความประหม่าว่าท่านพี่ข้าปักเองกับมือเลยนะท่านชอบหรือไม่ หลินหานยืนเอ่ยอยู่ข้างๆว่าเจ้าเด็กนี่ใช้เวลาปักผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เกือบ3 เดือนเชียวกว่าจะปักเสร็จนิ้วของนางแทบจะรั่วเป็นตะแกรงอยู่แล้ว หลินหรวนเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจนี่พวกเจ้าวางแผนจัดงานวันเกิดให้ข้านานแล้วหรือ หลินหานพยักหน้าท่านพ่อบอกว่าตอนที่รับเจ้ามาเจ้าจำอันใดไม่ได้เลยสักอย่างดังนั้นท่านพ่อกับท่านแม่จึงยึดเอาวันที่รับเจ้ามาเลี้ยงเป็นวันเกิดของเจ้าแต่ก่อนครอบครัวเรายากจนมากยิ่งนัก จึงทำได้เพียงแอบต้มไข่ให้เจ้ากินเท่านั้นทว่าบัดนี้พวกเราไม่ต้องแอบต้มไข่อีกต่อไปแล้ว หลังจากนี้พวกเราจะจัดงานวันเกิดให้เจ้าทุกปีเลย เมื่อเขากล่าวจบภาพความทรงจำเดิมๆก็ผุดเข้ามาในศีรษะของนางทันใดในช่วงกลางดึกนางหลิวแม่แท้ๆของหลินหานจะเรียกให้นางลุกขึ้นมากินไข่ ท่านพี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าท่านชอบของขวัญที่ข้ามอบให้หรือไม่ หลินซิ่วรออยู่นานสองนานทว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากหลินหรวนดังนั้นนางเลยอดไม่ได้ที่จะถูมือตนเองไปมาอย่างเป็นกังวล หลินหรวนรีบก้มหน้าลงไปหอมแก้มนางพลางตอบว่าชอบสิต่อไปนี้ข้าจะพกผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ติดตัวไว้ทุกวันเลยให้ทุกคนได้รู้ว่าข้ามีน้องสาวที่ดีที่สุด หลินซิ่วดีใจเป็นอย่างมากนางอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงดังนั้นนางจึงพุ่งไปเข้าในอ้อมอกหลินหรวนพลางเอ่ยออกมาว่าไม่ได้ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นปักได้น่าเกลียดยิ่งนักท่านพี่อย่าพกติดตัวไปข้างนอกเชียวนะ ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ปักได้ไม่ค่อยงดงามเท่าใดนักเนื่องจากหลินซิ่วมีอายุเพียงแค่6 ขวบเท่านั้นและนางเพิ่งจะร่ำเรียนตัวอักษรอาจารย์เจียงได้เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนิ้วจึงยังไม่ค่อยมีแรง ดังนั้นจะปักผ้าออกมางดงามได้อย่างไร แต่สำหรับหลินหรวนแล้วผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าที่งดงามที่สุดในโลกแม้ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่ปักโดยระดับปรมาจารย์ก็ไม่อาจเทียบกับผ้าเช็ดหน้าของหลินซิ่วได้ หลินหรวนหอมแก้มนางอีกหลายคราไม่หรอกผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ดีที่สุดตั้งแต่ข้าเคยเห็นมาข้าชื่นชอบมันมากยิ่งนัก หลินซิ่วเงยหน้าขึ้นมองหลินหรวนพลางเอ่ยถามว่าจริงหรือท่านพี่ หลินหรวนพยักหน้ารับอย่างแรงพร้อมกับตอบอย่างหนักแน่นว่าแน่นอนข้าจะโกหกท่านพี่ไปเพื่ออันใดเล่าจากนั้นนางก็ดึงมือน้อยๆของหลินซิ่วมาจับเอาไว้พลางเอ่ยออกมาว่าต่อไปไม่ต้องปักผ้าให้ข้าแล้วแค่ผืนนี้ก็เพียงพอแล้ว หลินซิ่วดีใจจนตัวลอย นางกอดเอวหลินหรวนเอาไว้ไม่ยอมปล่อยข้าไม่กลัวเจ็บเลยสักนิด เมื่อเห็นว่าหลินซิ่วตั้งใจทำเพื่อนางอย่างสุดหัวใจทำให้หลินหรวนใจละลายทันที หลินหานกระแอมไอสองคราก่อนจะหยิบกล่องใบหนึ่งออกมาจากหน้าอกแล้วส่งให้หลินหรวนสุขสันต์วันเกิดข้าไม่มีเวลาทำของขวัญด้วยตนเอง จึงได้แต่เก็บเงินซื้อเครื่องประดับให้เจ้าเท่านั้น หลินหรวนเหลือบมองหลินหานที่แซงทำท่าทีเคร่งขรึมจนนางอดหัวเราะออกมาไม่ได้หลังจากรับกล่องมาแล้ว นางจึงเปิดกล่องออกดูด้านในเป็นดอกไม้ไข่มุกหนึ่งคู่ลักษณะและสีเหมาะสมกับวัยของนางพอดิบพอดี หลินหร่วนไม่ได้เอ่ยอันใดให้มากความ นางหยิบดอกไม้ไข่มุกคู่นั้นออกมาแล้วปักลงบนศีรษะของตนเองจากนั้นก็ส่ายศีรษะไปมาแล้วเอ่ยถามหลินซิ่วว่าสวยหรือไม่ หลินซิ่วพยักหน้ารัวๆท่านพี่เป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดในโลก หลินหร่วนยิ้มกว้างออกมาพลางเอื้อมมือไปเขี่ยจมูกของนางเบาๆช่างประจบสอพลอเก่งจริงๆในขณะที่พี่น้องหยอกล้อกันหลินหานก็อดไม่ได้ที่จะยกริมฝีปากขึ้น หลังจากที่เด็กๆมอบของขวัญให้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินจงถึงได้นำเอาของขวัญของตนเองออกมาเป็นเสื้อผ้าหนึ่งชุดฝีมือการตัดเย็บวิจิตรงดงามแขนเสื้อไม่ได้กว้างมากนักชายกระโปรงก็ไม่ได้พลิ้วไหวถือเป็นชุดที่เรียบหรูและประณีตไม่เหมือนชุดที่หญิงสาวทั่วไปสวมใส่ หลินจงคลี่ยิ้มข้าไม่รู้จะมอบอันใดให้เจ้าดีพอคิดไปคิดมาแล้ว จึงอยากทำชุดให้เจ้าเจ้าไม่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวมาตั้งแต่ยังเยาว์ในขณะที่เด็กๆบ้านอื่นแต่งตัววิจิตรจงทว่าเจ้ากลับทำตรงกันข้ามข้าทราบว่าเจ้าไม่ชอบแต่งตัวเหมือนคนอื่นๆดังนั้นข้าเลยให้ช่างเย็บปักถักร้อยปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเจ้าชอบหรือไม่ หลินหร่วนรู้สึกตื้นตันมากยิ่งนักท่านพ่อข้าชอบมากชอบมากที่สุด แม้ว่าบัดนี้นางจะหาเงินเองได้แล้วทว่าทุกคราที่นางมอบเงินให้หลินจงเขาจะไม่กล้ารับเอาไว้และเขาไม่เคยคิดที่จะอยู่บ้านเฉยๆเลยสักวันตอนที่พักฟื้นอยู่ในเมืองยู่หลินเขาคอยดูแลร้านค้าในเมืองยู่หลินให้นางอย่างดี บัดนี้พอย้ายไปอยู่ในเมืองชิงโจวในแต่ละวันเขาก็ยังวงเวียนอยู่ในร้านค้าของนาง แท้ที่จริงเงินที่นางมอบให้เขาใช้จ่ายในบ้านน้อยจนน่าสงสาร ดังนั้นในมือของหลินจงจึงไม่ได้มีเงินมากเท่าใดนัก กว่าจะได้ชุดนี้มาคาดว่าเขาคงลอบเก็บเงินมานานแล้วเป็นแน่